สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับอัปเดตข่าวสารของสโมสร ลิเวอร์พูลนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นในส่วนของรอบเย็นนะก็เหมือนเดิมนะครับผมหาข่าวสารจากสื่อต่างประเทศมาแปลให้กับทุกๆคนฟังก็หวังว่าคงจะชอบกันนะครับและถ้าชอบอย่าลืมฝากกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกับการทำคลิปด้วยนะจ๊ะ และในคลิปนี้มันจะมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนั้นเราก็ไปอัปเดตข่าวพร้อมๆกันได้เลยครับ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวของไบเซติดก่อนเลยกันแล้วกันนะครับมีการเปิดเผยว่าเซบีย่ากำลังให้ความสนใจของเขาอยู่นะครับ ก็สำหรับสเตฟานไบเซติดนะครับในซีซั่นนี้ก็ยังไม่ได้ลงสนามให้กับลิเวอร์พูลสักกับเกมเลยนะครับหลักๆก็มีอาการบาดเจ็บรบกวนนะแต่ถ้าหากย้อนกลับไปในช่วงซีซั่นที่ผ่านมานะครับก็ต้องบอกว่าแกเนี่ยแจ้งเกิดได้สำเร็จนะครับแล้วก็มีหลายๆเกมที่ทำผลงานได้ค่อนข้างดีเลย ซึ่งล่าสุดนะครับมันมีสื่อสเปนที่ชื่อว่าฟิกคาเจตซึ่งทางลิเวอร์พูลเอ็กโคเนี่ยก็ได้เอาข่าวนี้มาลงด้วยนะครับเขาบอกว่าในตอนนี้นะครับเซบีย่าเนี่ยกำลังจับตาสถานการณ์ดูเกี่ยวกับอนาคตของสเตฟานไบเซติดอยู่นะครับเนื่องจากทางเซบีย่าเนี่ยในตอนนี้ต้องการนักเตะอายุน้อยเพื่อที่จะเป็นกำลังหลักสำคัญของทีมในอนาคตซึ่งพวกเขาเนี่ยก็มองไปที่นักเตะหลายต่อหลายคนนะครับและหนึ่งในนั้นก็คือสเตฟานไบเซติดที่ถือว่าเป็นนักเตะที่ราคาอาจจะไม่สูงมากแล้วก็มีประสบการณ์เล่นกับทีมยักษ์ใหญ่กับสโมสรลิเวอร์พูลรวมถึงเคยเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษในหลายๆเกมด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามในตอนนี้ก็คงจะต้องขึ้นอยู่กับต้นสังกัดของลิเวอร์พูลนะครับว่าจะตัดสินใจปล่อยเขาออกไปหรือเปล่านะเพราะถ้าหากเจ้าตัวเนี่ยยังคงยืนยันว่าจะสู้ต่อกับสโมสรนะครับก็น่าจะเป็นไปได้ว่าทางเจอร์เก้นคล็อปจะยังคงให้โอกาสกับเขาอยู่นะครับแต่อย่างแรกก็คือคงจะต้องลุ้นก่อนนะครับว่าแกจะหายจากอาการบาดเจ็บเมื่อไหร่นะครับ ทีนี้มาต่อกันที่ข่าวที่ถือว่าเป็นการดับฝันของสโมสรลิเวอร์พูล ก็ว่าได้นะครับมีการเปิดเผยว่าเจอราร์ดโบเว่นเนี่ยนักเตะที่เป็นเป้าหมายของสโมสรลิเวอร์พูลของเวสต์แฮมนะครับต่อสัญญาฉบับใหม่ยาวจนถึงปี 2030 นู่นเลยนะครับโอ้โหอะไรมันจะยาวขนาดนั้น ก็สำหรับเจอราร์ดโบเว่นนะครับย้อนกลับไปในตลาดครั้งที่ผ่านมาเนี่ยแกก็ตกเป็นข่าวอย่างหนักเลยนะครับว่าอาจจะเป็นแข้งในอนาคตที่จะเข้ามาเสียบแทนในตำแหน่งของบังโมหรือว่าโมเมดซาลาห์นะครับถ้าบังโมเนี่ยจะต้องย้ายไปเล่นในประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับซึ่งแค่เฉพาะในตอนนั้นนะครับเห็นบอกว่าราคาของเขาเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณสัก70ล้านปอนด์นะ แต่ทว่านะครับในตอนนี้รู้สึกว่าราคาของเขามันน่าจะทะลุ100หรืออาจจะทะลุ150ล้านปอนด์ก็มีความเป็นไปได้นะครับเพราะล่าสุดแกได้มีการประกาศต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดออกไปนะครับ โดยจะต่อไปยาวจนถึงปี 2030 นู่นเลยนะเดี๋ยวเราไปฟังบทสัมภาษณ์ของเจอราร์ดโบเว่นกันหน่อยดีกว่าว่าเขาเนี่ยพูดอะไรไว้บ้าง ผมเนี่ยดีใจมากๆที่เซ็นสัญญาระยะยาวฉบับใหม่กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดทุกคนรู้ดีว่าสโมสรแห่งนี้มีความหมายต่อผมอย่างไรดังนั้นการที่ผมฝากอนาคตไว้จนถึงปี 2030 เนี่ยมันจึงมีความหมายต่อผมและครอบครัวของผมมากๆผมรักทุกๆนาทีที่ได้อยู่ที่นี่การคว้าแชมป์ยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ เป็นประสบการณ์ที่น่าทึ่งของผมการทำประตูชัยในช่วงนาทีสุดท้ายเป็นสิ่งที่ผมจะจดจำมันตลอดไป ผมต้องการที่จะสร้างประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่แบบนั้นครั้งแล้วครั้งเล่าและต้องการที่จะสร้างความทรงจำร่วมกับทีมในหลายๆเกมในหลังจากนี้เพื่อแฟนบอลที่ยอดเยี่ยมของผมและสำหรับสโมสรที่ยอดเยี่ยมอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดแห่งนี้จอร์ดโบเว่นก็พูดเอาไว้ประมาณนี้นะครับโอ้โหก็อย่างที่บอกไปนะครับต่อสัญญายาวจนถึงปี 2030 นู่นเลยนะ จากที่ราคาเนี่ยก็อยู่ประมาณ70ล้านปอนด์นะครับก็ฟันธงได้เลยนะครับว่าถ้าหากลิเวอร์พูล ได้ค่าตัวของบังโมในระดับ250ล้านปอนด์แล้วก็จะต้องไปยื่นซื้อไอ้เจ้าจอร์ดโบเว่นเนี่ยค่าตัวขั้นต่ำของเขามันอาจจะต้องอยู่ในระดับ150ล้านปอนด์นู่นเลยนะครับโอ้ยโอ้ my god ทีนี้มาต่อที่ตลาดซื้อขายกับนักเตะอีกหนึ่งคนที่ชื่อว่าไอ้เจ้ากอนซาโล อินาซิโอแข้งของสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนกันหน่อยดีกว่านะครับเพราะมีการเปิดเผยจากฟุตบอลอินไซเดอร์ว่าลิเวอร์พูลอาจจะกลับมาให้ความสนใจของเขาอีกหนึ่งครั้งกอนซาโล อินาซิโอนะครับแข้งวัย 22 ปีของสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนเนี่ยเล่นในตำแหน่งกองหลังนะย้อนกลับไปในช่วงตลาดที่ผ่านมานะครับก็เคยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลอยู่บ้างนะครับแต่หลักๆในตอนนั้นเนี่ยทางเจอร์เก้นคล็อปรวมถึงลิเวอร์พูลเนี่ยอยากที่จะได้แข้งในตำแหน่งกองกลางเข้าสู่ทีมเป็นหลักนะครับทำให้ข่าวของเขามันก็ค่อยๆเงียบเชียบแล้วก็หายไปนะครับ เพียงแต่ทว่าล่าสุดนะครับสื่ออย่างฟุตบอลอินไซเดอร์เนี่ยได้รายงานเอาไว้นะครับว่าไม่แน่ในตลาดครั้งหน้า ในช่วงเดือนมกราคมนี้นะครับด้วยอาการบาดเจ็บของอิบราฮิมาโคนาเต้แล้วก็เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ที่มันรบกวนอยู่บ่อยๆเนี่ย อาจทำให้ลิเวอร์พูลกลับไปหวนให้ความสนใจไอ้เจ้ากอนซาโล อินาซิโอคนนี้อีกครั้งนะครับอย่างไรก็ตามนะครับทางสื่อได้อ้างว่าในตอนนี้เนี่ยอินาซิโอยังมีทีมอีกหนึ่งทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เกาะติดสถานการณ์ของเขาเช่นเดียวกันแต่อาจจะไม่จริงจังเท่ากับลิเวอร์พูลนะซึ่งทางสื่อก็ไม่ได้มีรายละเอียดเพิ่มเติมอะไรใดๆเอาไว้ทั้งสิ้นนะครับบอกไว้สั้นๆแค่นี้นะ พวกรายละเอียดพวกค่าตรงค่าตัวอะไรแบบนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีระบุเอาไว้นะครับว่าราคามันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะยังไงถ้ามีอะไรอัปเดตก็เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้กับทุกๆคนฟังกันอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับทีนี้เรามาต่อกันที่อังเดรแข้งกองกลางของสโมสรฟูมิเนนเซ่กันหน่อยดีกว่านะครับเพราะมีการเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังให้ความสนใจเจ้าแข้งรายนี้อย่างใกล้ชิดเลยนะ ก็อังเดรนะครับเป็นแข้งอีกหนึ่งคนที่ในตลาดครั้งที่ผ่านมาเนี่ยลิเวอร์พูลก็ให้ความสนใจนะครับเพียงแต่อย่างไรก็ตามสุดท้ายแล้วกองกลางที่ได้เข้ามาเนี่ยก็ไม่มีชื่อเขาแต่อย่างใดนะครับได้อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์โดมินิกโซบอสไลหรือบางคนจะเรียกว่าซาโบสไลก็ได้นะครับแล้วก็มีเจ้าไรอันกาเวนเบิร์กหรือว่ากาเวนแบกนะครับได้เข้ามา3คนนี้นะ อย่างไรก็ตามนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาสื่ออย่าง90มิลได้ออกมาเปิดเผยว่าในเกมที่ทางสโมสรฟูมิเนนเซ่พบกับสโมสรอินเตอร์นาซิอองนาวเนี่ยมันมีแมวมองของลิเวอร์พูลโผล่ไปชมเกมนั้นด้วยนะครับและตามข่าวระบุว่าแมวมองของลิเวอร์พูลเนี่ยก็จะไปชมฟอร์มการเล่นของเจ้าอังเดรคนนี้นี่แหละ ซึ่งถ้าจะถามว่าอ้าวแล้วทำไมลิเวอร์พูลจำเป็นต้องสนใจเจ้าแข้งในนี้ทั้งที่ก็มีแข้งในตำแหน่งกองกลาง ใช้ให้เลือกสรรค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ มันมีรายงานเพิ่มเติมจากลิเวอร์พูลแอคโคนะครับได้ออกมาเปิดเผยว่ากองกลางที่มีอยู่ณปัจจุบันนี้เนี่ยทางเจอร์เก้นคล็อปก็ยังไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่นะครับซึ่งตอนปล่อยออกไปเนี่ยปล่อยไปสัก4คนนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยได้เข้ามา3คนและถ้าหากในซีซั่นหน้าเนี่ยจำเป็นจะต้องไปเล่นในรายการพวกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือว่าอยากจะลุ้นแย่งแชมป์แบบยาวๆเนี่ยยังไงกองกลางก็จะต้องดึงเข้ามาเสริมอีกสักหนึ่งคนนะครับแล้วก็ระบุว่าไอ้เจ้าอังเดรนี่แหละที่ทางลิเวอร์พูลนำโดยทางเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยชื่นชอบแล้วก็ให้ความสนใจเขามาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับไอ้เจ้าอังเดรคนนี้นะครับทางสื่อก็เหมือนเดิมนะไม่ได้มีการบอกเอาไว้นะครับว่าค่าตัวของเขามันอยู่ที่เท่าไหร่นะแต่ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยรู้สึกว่ามันจะอยู่ที่ประมาณสัก 20-30 ล้านยูโรอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ผมอ้างอิงมาจากสื่ออย่างลิเวอร์พูลแอคโคนะซึ่งก็ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างสมเหตุสมผลนะครับอายุก็22ปีถ้าหากได้มาเนี่ยก็มีเวลาอยู่กับทีมอีกยาวๆเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็ผ่านกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับอัปเดตข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลในรอบเย็นนี้นะครับก็ไปกันแบบไวๆเลยนะเพราะช่วงนี้เนี่ยก็เป็นช่วงที่พักเบรกทีมชาตินะครับก็ถือว่า ก็ผ่านกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับอัปเดตข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลประจำวันในรอบเย็นนี้นะครับขอย้ำกันอีกสักหนึ่งรอบกันแล้วกันนะถ้าใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปด้วยนะครับ และส่วนใครที่ยังไม่เคยกดติดตามเนี่ยอย่าลืมติดตามกันเอาไว้ด้วยล่ะเราจะได้กลับมาเจอกันอีกในทุกๆวันนะครับในช่องเด็กเก็บบอลอัปเดตลิเวอร์พูลประจำวันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยมันก็หมดเวลาของผมแล้วขอลากันเลยกันแล้วกันนะขออนุญาตยก2มือขึ้นมาวางไว้บนหัวคิ้วและขออนุญาตกล่าวคำว่าราตรีสวัสดิ์และสวัสดีครับ